สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฟันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับวันนี้พ่อควานตื่นมาก็ได้เจอ <laughs> น้องทั้งสองเชือกหลับนะครับเพิ่งตื่นนะครับผมแม่แม่ FC นะครับโอ้ ตื่นมากินนมเลยนะครับ เดี๋ยวน้องก็จะหลับอีกนะครับผมแม่แม่ FC วันนี้ตื่นสายนะครับ <coughs> อะไร นอนเลยครับไปนอนครับไปนอนก่อน นอนก่อนอ่ะ กินนม เอาอากาศวันนี้รู้สึกว่าจะตกอีกนะครับฝน <laughs> ครึ้มมาแล้วนะครับผมเนาะ <laughs> เป็นไรอ้วน อะไร ได้ยินเสียงอะไร ฮะ หลับแล้วนะครับผมไม่เสียง ตื่นมา กินนมแล้วก็หลับต่อนะครับ <laughs> ตื่นมากินนมแล้วก็หลับต่อนะครับ น่าจะตกทั้งวันอีกนะครับวันนี้ <laughs> พอดูแล้วนะครับผมมัน มืดตึ๊บเลยนะครับผม ตาอ้วนก็หลับอย่างเดียว โทรศัพท์เป็นไรอีกเนาะ <laughs> ครึ้มอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ป้าส้มโอนะครับ เดี๋ยวครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน น่าจะทั้งวันอีกนะครับวันนี้ <laughs> โอ้ น่าจะทั้งวันอีกแล้ว ตาอ้วนเอ้ยตาอ้วน ครึ้มมาอีกแล้ว เมื่อกี้อ้วนนอนกับเมื่อกี้อ้วนนะครับ นอนพร้อมกันกับแม่นะ ตื่นขึ้นมาก็เจอนะครับผม เดี๋ยวจะตีก้นนะ ให้ตื่นนะ <laughs> โอ้ ให้ตื่นสักที ตื่นแล้วกินนมแล้วก็มานอนอีก <laughs> แต่ท่าต่อไปน่าจะยากนะครับผมตอนนี้ <laughs> ดูแล้วนะครับผม เก็บของสวัสดีเหมือนจะง่ายนะครับ เหมือนน้องจะจำเร็วนะครับ ถ้าเต้นนะครับ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ต้องมีอาชีพหรือเปล่านะครับผมแบบนี้นะครับ จะเต้นได้หรือเปล่านะเพราะวัน ก็ไม่เคยสอนเต้นด้วยนะครับผม ไม่เคยสอนเต้นแล้วก็ฮูลาฮุปก็ไม่เคย มีประสบการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> งานเข้าเลยนะครับเนี่ย ฝึกสวัสดีฝึกไหว้เก็บของ พอได้หน่อยนะครับ แล้วก็ให้น้องนอนนะครับ ฝึกให้น้องนอนได้อยู่นะครับ อันนี้เต้นกับ หมุนฮูลาฮุปนี่โอ้ มันจะงานใหญ่เลยนะครับนี่ <laughs> ต้องใช้เวลานะครับ ต้องถาม คนที่ฝึกมาก่อนนะครับว่า ช้างตัวเล็กๆนะครับ เขาฝึกยังไงนะครับ ไม่เหมือนกับ เด็ก2 ขวบนะครับ ไม่เหมือนกับช้าง2 ปีนะครับที่ ออกจากแยกจากนมแม่นะครับ แยกจากแม่นะครับ แล้วเข้าโรงเรียนนะครับไอ้นั้นมันจะง่ายกว่านะครับ จะง่ายกว่าเพราะง่ายยังไงนะครับ เพราะว่า น้องออกไปแล้วนะครับ คือไม่คิดถึงแม่แล้วนะครับผมแล้วก็ จะนิ่งนะครับ เขาจะนิ่งจะฝึกนิ่งนะครับ คือถ้าฝึกอยู่กับ เหมือนปานขวัญแบบนี้นะครับพ่อควานก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าฝึกน้องอยู่กับแม่นะครับผมก็ฝึกได้ ฝึกได้ทุกอย่างนะครับผมแต่ว่า เอาออกไปแสดงไม่ได้นะครับ ผมแม่ FC นะพ่อควานจะบอกนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ฝึกได้นะครับผมถ้าคนมีประสบการณ์นะครับ แต่ว่า ไปฝึกจูงไปฝึกจูงไปแสดงไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องยังติดแม่อยู่นะครับ ยังไม่ได้ห่างจากแม่นะครับ หรือยังไม่ได้แยกจากแม่นะครับ หรือยังไม่ได้แยก จากแม่หญิงไปนะครับ ถ้า ถ้าโชว์ก็ อยู่ในแม่หญิงนะครับ ก็ทำได้นะครับ ถ้าเราจูงไปแสดงเหมือน เด็ก2 ขวบไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องยังอยู่กับแม่อยู่นะครับ แล้วก็จะให้นิ่งเหมือนที่ เขาฝึก เด็ก2 ขวบ นั้นไม่เหมือนกันนะครับผมนะครับ ช้างอยู่กับแม่กับ ช้างแยก ออกจากแม่นะครับ ผมจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมแม่ FC อันนี้พ่อควานเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะครับ คือที่ช้างแยกจากแม่นะครับ ผมแสดงเวลาไหนก็ได้นะครับ จะโชว์เวลาไหนก็ได้ เราจะให้ทำอย่างไรก็ได้นะครับ ไม่เหมือนช้างอยู่กับแม่นะครับ เวลาน้องหิวนะครับ เวลาน้องหิวพ่อควานสั่งอะไรก็ทำหมดนะครับ ที่น้องจำนะครับ แล้วเวลาอิ่มนะครับ ก็จะไม่ค่อยอยากจะทำนะครับ นี่คือ ประเด็นหลักๆนะครับ ที่ช้างเด็กอยู่กับแม่นะครับ ฝึกได้นะครับ ฝึกได้นะครับ ฝึกได้สอนได้นะครับผมนะครับ ฝึกได้สอนได้นะครับ แต่เวลา ไม่หิวเนี่ยจะไม่ค่อยทำตามนะครับ ไม่ค่อยทำตาม นอกจาก อาจจะเป็นพ่อควานนะครับ ถ้าคนอื่นมาสั่งคือจะไม่ค่อยทำตามนะครับ ถ้าเป็น แยกแม่ไปแล้วนะครับผมนะครับ ใครมาสั่งนะครับ เวลาน้องหิวหรือไม่หิวเขาก็ทำตามนะครับ นี่คือกระสอบคือเข้าโรงเรียนนะครับ คือเข้าโรงเรียนนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านะครับเขาฝึก เป็นอาทิตย์นะครับผมวันหนึ่งก็ใช้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาทีนะครับ บางทีก็เป็นชั่วโมงเลยนะครับผมนะครับ การฝึกของเขานะครับ ผมเขาจะมีเทคนิคนะครับ เขาไม่ให้เขา อาจจะไม่ให้ใครดูนะครับ ว่าการฝึกช้างจะเป็นยังไงครับผม บางทีก็เป็นอาทิตย์นะครับ จนน้องชินนะครับผมนะครับ เหมือนกับที่พ่อควานได้เห็นที่เขาแสดงที่เขาโชว์ให้ดูของ น้องพอใจหรือน้องลุงฟ้านะครับ นี่สุดยอดนะครับผมที่เขาฝึก ทีมงานมาจากชัยภูมินะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับผม นี่คือพ่อควานยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมนะครับ ส่วน <coughs> ตัวเล็กของเราตาอ้วน ก็ต้องใช้เวลานะครับผม <laughs> ใช้เวลานะครับผมการเต้นเนี่ย ขอให้สายหัวก็ดีเนาะนะครับผมแม่สิ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิป ของตาอ้วนของเรานะครับผมสวัสดีครับ